Dun, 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 dun. Beware, it is the SNACKMOBILE. Cry in despair. You cannot escape this thing. It's gonna be too sweet for you, giving you diabetes, and you will die. <laughs> สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง นะฮะ สิบสอง อะไรวะ สิบสอง ธันวาคมนะฮะ เมื่อไหร่กูจะจำเดือนได้วะ <laughs> กูเป็นเหี้ยอะไรกับเดือนธันวาคมเนี่ยตอนต้นเดือนกูก็จะเมษาทีนึง สิงหาทีนึงละ เออ ธันวาเว้ย จำไม่ได้ เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนธันวาคมนะ โอเคนะฮะ แต่ว่านั่นแหละ วันนี้ก็ วันนี้ก็ เอ่อ ตอน ตอนบ่ายๆกูก็เอาจักรยานไปเติมลม อ่า ที่บ้านพ่อมานะฮะ เอาไปเติมลมมาเพราะว่ากูอยาก กูไม่ได้ขี่จักรยานมาหลายวันแล้ว เพราะว่ายางมันฟีบกูขี้เกียจเอาไปเติมลมเนี่ย กูเลยไม่ได้ขี่หลายวันแล้ว แต่ว่ากูอยากไปเซเว่น กูก็เลย อ่า ไปเซเว่นมานะฮะ กูไปเซ ก็ใช่ไง กูเลยไปเอาจักรยานไปเติมลม แล้วกูก็ขับไปเซเว่นมา แต่นั่นแหละ วันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากหรอก กูไปซื้อขนมมาไง แม่งมันเยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ย นี่นะฮะ นี่ เออ ช็อกโกพัฟมั่งแหละ คริโก้มั่งแหละ โอริโอนะฮะ ไอ้ป๊อกกี้นี่กูได้มาจาก เอ่อ ป๊อกกี้นี่กูซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนที่ เอ่อ ยายพาไปข้างนอก นั่นแหละฮะ พอดีวันนี้แม่กูเขามาจัดของนิดหน่อยไง แม่เขาเลยไปดูในกระเป๋าผ้ากูก็เลยเจอ เอ่อ ไอ้ขนมนี่นะฮะ แม่งจากบุ๊กสโตร์ จากบุ๊กสโตร์นะฮะ กูซื้อมาเป็นเดือนแล้วกูยังไม่ได้แดกเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็เลยมีขนมพ่อก็มีขนมอยู่นะ มีนี่แต่ เอ่อ ไอ้ อย่าเสียงดังสิ มีสแน็คแจ็คเลยนะฮะ อันนี้ได้มาจากบ้านยายตอนไปวันเกิดตาวันที่หกนะฮะ อืม แล้วก็ไอ้ นี่แม่ซื้อมาให้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ยังไม่แดกสักที เดี๋ยวค่อยกินนะฮะ นั่นแหละฮะ ตอนนี้กูมีขนมเยอะแยะเลยนะฮะ กูก็เลยเอามาสร้าง Transformer ให้มึงนะฮะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรนะฮะ วันนี้คลิปน่าจะสั้นๆนะ <laughs> ไม่มีอะไรพูดถึงเลย เออ แต่ว่า อ๋ออ๋ออ๋อ มี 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 วันนี้ เอ่อ ตอนกูเอาจากจักรยานไปเติมลมที่บ้านพ่อ กูก็ พ่อ พ่อเขาก็อยู่ใช่ไหม กูก็เลยไปคุยกับพ่อแล้ว ไปถามเขาแล้วว่า เออ พ่อเขาจะพากูไปที่ เอ่อ อพาร์ตเมนต์ พากูไปจองห้องได้วันไหนนะฮะ เออ ก็คุยคุยกันแล้ว พ่อเขาบอกว่า วันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละ ก็วันที่สิบ อืม สิบห้าหรือสิบหกเนี่ยนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปนะฮะ ก็ไปเร็วๆได้ก็ดีนะฮะ ก็เดี๋ยว ก็เท่านั้นแหละ ก็โทรบอกที่ห้องเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ว่าเดี๋ยววันจันทร์หรืออังคารนี่แหละ จะ จะไปจองห้องนะฮะ ก็ให้เขานั่นไว้ เขา เขาบอกว่าเดี๋ยวทำความสะอาดห้องรอไว้นะฮะ กูยังไม่ได้จะเข้า ยังไม่ต้องทำก็ได้ เออ แต่มันก็ต้องทำมันนะ เพราะว่า เออ ยังไงกูก็ต้องขึ้นไปดูห้องแล้วนะ อืม ซึ่งพอกูขึ้นไปดูห้องแล้วเดี๋ยวกูจะ กูก็จะถ่ายมึงให้มึงดูนะฮะว่าห้องเป็นไง แม่เขาอยากเห็นนั่นแหละ เพราะว่าแม่เขาไม่ได้ไปไง แม่ แม่เขาอยากให้กูถ่ายห้องวิดีโอห้องให้ดู แต่กูก็จะถ่ายแม่งทุกซอกทุกมุม every nook and cranny เลยนะฮะ กูการที่กูถ่ายในห้องเนี่ยมันมีสองมันข่าวไปถ่ายห้องเขาเนี่ยมันจะมีอ่า มันจะมีสองสองอย่างที่ สองเหตุผลนะฮะเออก็คือถ่ายเพื่อ vlog และถ่ายให้แม่ดูนะฮะ yes แต่ว่าเออก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากละเดี๋ยวอ่า พอกูไป เออพอกูขับจักรยานไปเซเว่นกลับมากูก็ ไม่ได้มีอะไรมากแล้วเออขนมกูพวกนี้กูซื้อมาเยอะแยะกูยังไม่ได้แดกเลยเนี่ย <laughs> ตอนแรกก็กูก็จะแดกนะแต่ว่าเออ กูซื้อน้ำซื้อซื้อโยเกิร์ตซื้ออะไรเออใช่กูซื้อโยเกิร์ตมาด้วยแล้วกูก็แดกโยเกิร์ตไปแล้วเออซื้อโยเกิร์ตกูซื้อแซนด์วิชมาด้วยไงก็เลย กินพวกนั้นไปกูก็เลยไม่กินขนมนะฮะไม่เป็นไรฮะขนมพวกนี้มันเก็บไว้ได้นานนะฮะก็เก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะพอเมื่อไหร่กูมีความรู้สึกอยากกินขนมกูก็จะกินขนมนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละเออวันนี้ก็ เอ่อวันนี้เอ่อเมื่อวานกูตัดต่อ vlog เอ่อไอ้ที่กูขึ้นกองร้อยไปสองอันใช่ไหมของเดือนกรกฎาคมวันนี้กูก็ตัดต่อ vlog ของเดือนสิงหาหมดแล้วนะฮะเออก็ตัดต่อ vlog สองสัปดาห์ที่เอ่อของของเดือนสิงหาแล้วก็ไอ้สัปดาห์ที่กูแอบเอาคอมไปแล้วก็ไอ้ที่กูหยุดสิบวันพวกนั้นนะเออตัดต่อ vlog เสร็จแล้วกูเอาอัพโหลดลง YouTube ไปเรียบร้อยตั้งเวลาอะไรไปเรียบร้อยนะฮะโอเค นั่นแหละแล้วเดี๋ยวกูจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้กูจะพยายามตัดต่อ vlog ของเอ่อ ให้หมดอะตัดต่อ vlog vlog ทหารที่กูเหลือให้หมดนะเพราะว่าตอนนี้จะเหลืออยู่สี่วิดีโอ ถ้านับวันปลดด้วยก็จะเป็นห้าวิดีโอนะฮะเออวันปลดกูควรจะนับวันปลดด้วยแหละวันปลดแม่งยาวยี่สิบกว่านาทีกูถ่ายพูดเยอะชิบหายเลยแต่มันมีอะไรให้พูดเยอะนะฮะกูก็ต้องพูด ต้องพูดให้มันรู้เรื่องไปสิเออเพราะว่าวันปลดทั้งทีกูต้องเอ่อพูดถึง ความคิดเห็นคิดเห็นของกูกับกับการไปทหารเลยสิฮะเออเพราะมันเป็นวันสุดท้ายนี่นะแต่นั่นแหละฮะ อืมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามตัดต่อให้หมดแล้วกันแต่ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะฮะมันวิดีโอมันก็แต่ละอันมันก็ยาวประมาณครึ่งชั่วโมงนะมันก็ใช้เวลา render นานแล้วนะแล้วเวลากู render กูก็จะใช้คอมไม่ได้แล้วเพราะว่าคอมกูเหี้ยนะฮะตอนนี้เออ <laughs> นี่กูอุตส่าห์ดาวน์โหลด Opera จี เอ็กซ์ มานะเพราะว่าไอ้ Opera จี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมันเอ่อใช้ memory คอมน้อยกว่าเวลากูเปิดทิ้งไว้เออ Firefox นี่มันใช้เยอะไงปกติกูใช้ Firefox นะฮะไม่ได้ใช้ Google Chrome หรือ Microsoft Edge เออนี่กูดาวน์โหลด Opera จี เอ็กซ์ มาเพราะว่ามันเออ มันใช้มันใช้ memory มันใช้ ความทรงจำในคอมน้อยกว่านะฮะมันจะมันก็เปิดทิ้งไว้ได้ตอนหลังพอกูทำอย่างเงี้ยคอมกูไม่ดับแล้วแต่ว่ากูก็ยังไม่ใช้มันเพราะกูเสียวนะกูไม่ชอบให้มัน logging ขึ้นมากูกลัวว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคอมกูแต่นั่นแหละเออก็ render ไปนะฮะแล้วกูก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปแหละเนี่ยที่กูขับจักรยานไปไหนมาไหนช่วงนี้เพราะว่าคอมกู render วิดีโออยู่นะฮะซึ่งกูจะทำให้หมดแหละช่วงช่วงนี้กูน่าจะโฟกัสกับการตัดต่อวิดีโอก่อนเพราะว่าพอกูตัดต่อพวกวิดีโอทหารเสร็จแล้วกูก็เหลือวิดีโอตอน ช่วงเนี้ยของเดือน พฤศจิกาและของเดือนเนี้ยให้ให้กูตัดนะกูอยากตัดให้เสร็จก่อนที่กูจะไปอืม อยากรีบๆตัดให้มันเสร็จก่อนที่กูจะไปไปที่นู่นนะฮะเพราะว่าพอไปที่นู่นกูก็พอกูเริ่มทำงานแล้วก็เวลาก็น่าจะน้อยลงแล้วกูก็เลยไม่อยากให้มี vlog ค้างไว้อะไรแบบนี้นะฮะอืมกูอยากทำทุกอย่างให้มันให้มันเสร็จก่อนที่กูไปอ่ะเออ เนี่ยกูตอนนี้กูยังเหลือไอ้ <laughs> ที่จ่าที่ที่กสเขาเออ ฝากให้กูอะไรนะ ฝากฝากให้กู สรุปข้อสอบโทอีกให้ลูกสาวเขาที่กูยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยแต่ว่าอันนี้กูเอาไว้หลังสุดดีกว่านะเพราะกูตัดต่อ vlog อะไรเสร็จแล้วอะถ้ายังเหลือเวลาเสร็จเดี๋ยวกูทำให้นะแต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วก็ I am sorry กูไม่ทำให้แล้วกัน <laughs> แต่กูก็อยากนะกูกูอุตส่าห์ กูอุตส่าห์เออ promise กูอุตส่าห์เออเรียกอะไรอะ สัญญากับเขาไว้แล้วว่ากูจะทำให้เออแต่ เป็นไปได้มันตอนป่านนี้เขาอาจจะลืมเลยด้วยซ้ำไปไอ้เหี้ยเดือนกว่าแล้วอาจจะจำกูไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะว่าพอกูเดี๋ยวกูส่งไปเขาทำมึงเป็นใครอะ <laughs> ไม่ลืมหรอกแต่เออแค่นี้แหละวันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะไม่มีอะไรมากแต่กูก็พูดเจ็ดนาทีเนี่ย <laughs> ช่วงเออ หลังๆมาเนี่ยกูว่ากูเริ่มพูด vlog ได้ยาวขึ้นนะสมัยตอนแรกๆก็วิดีโอตอนช่วงที่กูอยู่ที่นครปฐมอ่ะกูพูดได้แค่ประมาณ สองสาม นาทีเองวันที่ไม่มีอะไรเนี่ยนี่วันนี้จริงๆมันก็เป็นวันที่ไม่มีอะไรนะแต่กูพูดได้เยอะขนาดนี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยกูเริ่มตัดกูเริ่มทำวิดีโอพวกนี้ได้เก่งขึ้นแล้วนะเว้ยกูพูดเก่งขึ้นนะเนี่ยเออจริงๆการที่กูพูดวิดีโอเนี่ยมันก็ทำให้กูพูดเก่งนะเออมันน่าจะช่วยกันกับไองาน customer service กูแหละนะเออ บางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่กูที่กูที่ทำให้กูได้งานนี้ก็ได้เพราะว่า เพราะว่ากูพูดแบบนี้อยู่ทุกวันใช่ไหมมันก็เลยอ่าเป็นการฝึกการพูดในตัวนะฮะทำงานที่เกี่ยวกับการพูดมันก็เลยเหมาะกับกูหรอมั้ง พอไป <laughs> แต่ละพอละเดี๋ยวกูไปนอนละถ้าไงไม่เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ